สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้มา ไถที่ครับ ปลูกอ้อยครับผม ฝนเพิ่งตกไปนะครับ สังเกตดูดินนะครับ ตรงนี้ ตรง ขาวๆนั้นยังแห้งอยู่เลยครับ อีกตรงนึงก็เปียกแห้งสลับกันไปครับ น้ำลงไม่ลึกหรอกครับ ประมาณฝ่ามือครับตรงนี้แห้งไปเลยครับ ไม่มีน้ำเลยครับ ดินไม่เปียกนะครับ ฝนตกเมื่อคืนครับ ก็อาจจะมีที่ ลึกบ้างไม่ลึกบ้างครับ แล้วแต่ครับ ตรงไหนเปียกๆก็น่าจะลึก ตรงไหนน้ำไม่ซึมก็น่าจะไม่เข้าครับ โอ้โห นี่ขนาดฝนตกนะครับเนี่ย ดินยังแห้งมากครับ ตรงนี้จะลึกหน่อยครับ ที่ก็จะประมาณ สิบสิบไร่ครับสิบไร่กว่าๆครับ นี่เป็นไร่อ้อยนะครับ แต่ดู เผินๆอาจจะดูแบบรกๆหน่อยนะครับอ้อยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ อืมอืม ตรงนี้จะเข้าลึกหน่อยครับจะลงลึกหน่อยครับ ตรงนี้เป็นไร่มันครับ อ่าข้ามไปดูฝั่งนี้กัน ช่วงนี้ฝนตกมาเมื่อคืนครับตกใหม่ๆครับ ไม่รู้ว่าที่อื่นตกหรือเปล่านะครับ โอ้ ครับ ขี้เกียจเดินตามครับไกลครับ มาดูที่รอบๆกันครับ ดูบริเวณรอบๆกัน จะมีสวนยางครับสวนมันแล้วก็ สวนยางแล้วก็สวนมันครับ <laughs> มาครับ ตั้งกล้องรอครับ ดูกันใกล้ๆครับ ตรงนี้ลึกครับผม โอ้โห มิดครับตรงนี้ครับ เดินเบาครับ ไม่ได้ รอบจัดครับวันนี้ วันนี้ก็ร้อนมากแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยครับ วันนี้ก็น่าจะพอเพียงเท่านี้นะครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ